เสียไม่ได้ไม่ไหวเลยปืนสู้ไม่ได้ปืนสำคัญสุดใช่ปืนสำคัญสุดของตาเท้าอะ
เจพี่เจเล่นในเมืองปะพี่ดูเคสใหม่อ่ะลากในเมืองปะ
ขึ้นไปเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปเลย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  ไป
ตามผมอยู่แล้ว หลุดนะ
เหลืองและเหลือง
หายละ
เอา เอ้ยกูตก
มันมา
มันมานะ พี่ต่อไปเลยไปแล้วต่อไปเลย
ล็อกรถเลย
ว่างว่างหมดแล้ว
ชนรถดิชนรถดิมึงชนรถดิ
ว่างหมดลงหมดลงหมดอันนี้ ให้กูขึ้นรถให้
ภาพผมอยู่นี่ภาพผมอยู่นี่
โอ้โดนซ้ำร้อยมุมร้อยด้วย
ตัวเดียวหรอ
ตัวนะ โทษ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 ไอ้เหี้ย เลยฟิกไปเลยฟิกไปเลยมีศพอ่ะ
เขาเหมือนชิลมากเลยเนาะไอ้เหี้ยมีศพก็ยังมาช่วยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรชิลอ่ะ
ก็กูตายโดนมุมร้อย
ตาหน้างอมเลยฮะ
เบลไปได้ปะเบลไปได้ปะรถกูไม่แรง
ตามันงอมเลย
รถแม่งบางเกินไอ้เหี้ย ไว้ก่อนเลยรถพังอย่างง่ายรอเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็มีเคสเพื่อนแล้วนี่ใช่ป่ะ มีคนถูกห่อศพ เอ้ยนี่ไงมีเคสเพื่อนแล้วตาเท้า
มีปืนสองคนเลย
ปนยังปนยังวะ
เคสเพื่อนมาแล้ว
พี่เจอุ้มปะ
มีอะไรเบลมีอะไร
อุ้มไหมอุ้มไหม
ใครปล้นวะไอเบลเหรอไอเบลเหรอ
ยังไม่ได้ปล้นเอาไหม
มึงปล้นดิอุ้มเลย
โอเคโอเค
ใช่ปะอันนี้คือเคสเพื่อนปะ ใช่บอกวะ
ไอตู้แดงอ่ะมีไอดีเซตไอดีอะไรบ้าง
มีบ้านก็คือมีเคสใช่ไหมล่ะ
ปืนบวกห้า
ไอได้ปืนบวกห้า
ก็เหมือนของเราปะ
อุ้มมาใครอุ้มปะไม่อุ้มอุ้มนะ
มีใครอุ้มปะปืนบวกห้ามีใครอุ้มปะ
อุ้มเลยไหมผมห่อเลยนะ
เบลอยู่กับเบล
ห่อละ
เสียไม่ได้ไม่ไหวเลยปืนสู้ไม่ได้ปืนสำคัญสุดใช่ปืนสำคัญสุดของตาเท้าอะ
พี่เจเล่นในเมืองปะพี่ดูเคสใหม่อ่ะลากในเมืองปะ นอกเมืองดิ กำลังไปกำลังไปกำลังไปนอกเมือง สวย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 พี่สวย
รถพังอย่างง่ายเลย
สวยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
สี่แล้วเนี่ย 5 6 6 คน12 quest
13 13เที่ยงคืน13ฮัลโหลจดหน่อย ผมอุ้มอยู่นะอุ้มอยู่13 14เรียงกันแล้ว
พวกแบบเซิร์ฟแบบด่าพ่อด่าแม่กันนะครับแบบ
เล็กๆนะครับ
ต้องซ่อมต้องซ่อม
ต้องซ่อมแล้ว
ปั๊มไล่งุนปั๊มไล่งุนปั๊มไล่งุน ไปทางนั้นแหละทางนั้นแหละสวยไปสวย เดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อม ซ่อมเลยนะ
นี่มาดิมาดิพี่มาคนหนึ่งดิ โอ้ยเฮียไม่ทันละ เออ สวยไหมน้องเอาขึ้นไปเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปเลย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  ไป ไปเลยน้อง
ได้ศพเพื่อนมานะ
สวย อย่าขับทางแบบนี้น้อง
กูได้ศพเพื่อนมาหนึ่งนะ
เอาขวาเอาขวาวินวินเดี๋ยวโดน เออ ฮัลโหลมึงรอสอบใช่ปะไปไกลๆตีนกันไหมกูเล่นแป๊บนึง แม่ง เฟอร์เราหลุด โอ้
เรื่องอะไร คือเค้กกับจ๋าใกล้เอออะ
อ๋อบ้านเขาเลเวล3ถึงจะมีเคสใช่ป่ะ นี่หมอเก็ตดูหมอเก็ตกับตาได้แตกต่างกันวะ
รถกูพังว่ะเดี๋ยวฮอปั่นพัง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เบลมีคนดักรออยู่ใช่ป่ะ
โอ้ยอย่าบอกนะตกรถไปแล้วอ่ะ
เล่น เข้า GTA มาแป๊บเดียวครับ
ใหม่นะ
ไปช่วยฮักไม่ทัน
ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย <coughs> มายังอ่ะ มาเดมา รีบจบ กันเถอะเรา แล้วก็ได้มา หยุดบ้าง ผมต้องจบก่อนไปเที่ยวนะเนี่ย